วันนี้ก็มาวัดป่า สถิต ธารามนะครับ บ้านป่าบ้านหนองป่าไร่นะครับ วันนี้ก็พา เอฟ ซี มา หลังจากทำบุญ ต่อยอดแล้วก็ มาดู มาดูสถานที่วัดป่าตรงนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ยูทูบเบอร์บ้านเราก็ตามมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ ตามมาดูสถานที่นะครับ โอ้โห มีหนองสระน้ำด้วย มีสระน้ำด้วยนะครับ สระน้ำใหญ่มากเลย สระน้ำใหญ่มากเลยนะครับ โอ้โห ไปดูครับตามไปดูกันครับ สระน้ำใหญ่มากเลยนะครับ เออ เป็น ก็ เป็นอากาศที่ดีนะครับอืมเพราะมันมีป่านะครับมีป่า เดี๋ยวตาพาไปดูเด้อเดี๋ยวตาพาไปดูเด้อ อ่าตาพาไปดู อ๋อมีนกกระยางขาวด้วย จะเป็น จะเป็นที่ของวัดนะครับ จะเป็นที่ของวัดนะครับโอ้โหนกกระยางเดี๋ยวตาถ่ายให้ดูนะครับ โน่นนะครับโน่นนะครับ บินเลยนะครับบิน โอ้โน่นนะครับ ตาขยายให้ดูนะครับ ตาขยายให้ดูนะครับ คอยคอยอะไรคอย คอยจะบินฉวบ หาอาหารนะครับ นั่งนะครับ โน่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ โอ้ไปแล้วนะครับ อืม เหลือเหลือนี้ไม่ไปเลยตัวนี้ไม่ไปเลย เดี๋ยวเพื่อนไปหมดแล้วก็เดี๋ยวก็ตามไป ผมมีไก่ป่าด้วยนะครับ มีไก่ป่าด้วยนะครับ มีไก่ป่าด้วยนะครับ เออ วัดป่าก็มีไก่ป่าด้วยนะครับวัดป่า วัดป่าก็มีไก่ป่าด้วยนะครับ นกกระย่างขาวพี่น้อง นกกระย่างขาว ครับ เดี๋ยวตาก็พากลับออกไปนะครับ พากลับออกไปนะครับ มาเบิงสาใหญ่ มาเบิงสาใหญ่ของวัดป่า อันนี้ตาจะพาไปเบิงพญานาคเนาะ ไปเบิงพญานาค ไปเบิงพญานาค เดี๋ยวตาไปถ่ายไก่ปลาให้เบิงเด้อ ตาจะไปถ่ายไก่ปลาให้เบิง โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะครับ อืมอืม อืม มันจะแย่งกันเลยครับ โอ้ เป็นไก่แจ้นะครับพระอาจารย์ทำเลี้ยงไว้นะครับ พระอาจารย์ทำเลี้ยงไว้เป็นไก่แจ้นะครับ แต่เป็นพันธุ์ของไก่ป่าแหละครับ เป็นพันธุ์ของไก่ป่านะครับ อ่ามันก็ มันก็ตัวเมียเล็กๆนะครับตัวเมียมันเล็กๆนะครับ นะครับตัวเมียเล็กๆนะครับ โอ้โห แดงแดงเป็นพันธุ์ไก่ป่าเลยนะครับเป็นพันธุ์ไก่ป่านะครับ อืม เป็นพันธุ์ไก่ป่า ก็ดูมันก็สวยงามดีนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูสวยงามนะครับ โอ้โห ตาพาไปดู พาไปดูอะไรอีกเนาะ ตามไปดู นี่เป็นทางทางเข้ามาวัดป่านะครับ เป็นทางเข้ามาวัดป่า ก็ดูว่าเย็นร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะครับ ดูก็ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นเย็นดีนะครับ โอ้โหโน่นเนาะ เดี๋ยวตาก็จะไปถ่ายให้ดูนะครับ ตาก็จะไปถ่าย ถ่ายบริเวณวัดให้ดูนะครับ วัดที่ ข้างล่างนะครับไม่เหมือนวัดบ้านกกอก วัดบ้านกกอกมีแต่ภูเขานะครับ มีแต่ภูเขาลากชันด้วยนะครับ วัดที่นี้พื้นที่เรียบนะครับเรียบ สะดวกกับการ ไปมานะครับเพราะว่า มัน มันที่มันก็อุดม สมบูรณ์นะครับที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ ขอแต่เรารักษาป่าไม้ไว้นะครับ เรารักษาป่าไม้ไว้ก็ มันก็ มันก็จะดีนะครับ คราวนี้ก็ เป็น ตาถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูนะครับ เป็น หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเสียนนะครับ เป็นเจ็ดเสียนนะครับ เจ็ดเสียนนะครับ ขอพรด้วย ขอลาภด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอโชคขอลาภด้วย ขอพรด้วย ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข กายสบายใจนะครับ เดี๋ยวตามไปดูจะไปไปทางไหนอีกเนาะ ขอพรด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ